ไปอ่านเจอพุทธพจน์บทหนึ่งว่า เอถะปัสสถะมิมังโลกัง คือแปลความหมายก็ สู่ทั้งหลายหรือท่านทั้งหลาย จงมาดูโลกมนุษย์ อันตรการตา ดุจราชรถ ที่ผู้คนเขาหมกอยู่ แต่พวกผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ คือเป็นคำที่ ถ้าเราฟังตามแล้วก็ จะเห็นภาพนะภาพตามว่า สู่ท่านหลายหรือท่านทั้งหลายจงมาดูโลกมนุษย์นะ อันตราการตา คือโลกมนุษย์เนี่ย มนุษย์ทุกคนก็มองว่ามันมีความ งดงามตระการตา คือมันหลากหลาย หลากหลายเผ่าพันธุ์หลากหลายผู้คนหลากหลายภาษา หลากหลายการเป็นอยู่ แต่ก็อยู่ในโลกมนุษย์เหมือนกัน คือแต่ละคนแต่ละถิ่นแต่ละที่ ใช้ชีวิต แตกต่างกัน เพื่อให้ดำรงชีพอยู่ สุดท้าย ก็ขึ้นอยู่กับว่า มนุษย์ที่เกิดมา ที่เป็นคนละภาษาคนละถิ่นฐาน เขาเหล่านั้น เมื่อเกิดมาแล้ว ได้พบทางสว่าง หรือว่าได้ฟังธรรม ได้ฟัง ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอได้ฟังธรรมก็จะได้ สติเพื่อที่จะ ได้สั่งสมบุญต่อ เห็นคุณค่า ของชีวิตมนุษย์ที่เกิดมา ถ้านับ โดยรวม ก็มีแต่ พุทธศาสนา ที่มีคำสอน ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ เพราะว่าคำสอนหรือปรัชญาอย่างอื่น ก็ยังเวียนว่ายตายเกิด ไปเกิดในสวรรค์ไปเกิดเป็น ทวยเทพเทวาหรือเกิดเป็นอะไรก็ตามก็ยังไม่พ้นทุกข์ ท่านจึงใช้คำว่าสู่ทั้งหลายหรือท่านทั้งหลาย จงมาดูโลกมนุษย์อันตรการตา ดุจราชรถ คือมีความวิจิตรพิสดาร ชีวิตของมนุษย์มีความวิจิตรพิสดาร